ทริปที่แล้วเราพาเพื่อนๆไปทะเลแหวก ส่วนทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวหมู่เกาะพีพีกันครับ
พาวชิวทัวร์พร้อมที่จะพาเพื่อนๆทุกคนไปตะลุยทริปสนุกๆแบบมีสาระกันแล้วครับ
เดิมชาวเลจะเรียกเกาะพีพีว่าปีเลาปิอาปิครับ ซึ่งปีเลาแปลว่าเกาะ ปิอาปิก็คือต้นไม้จำพวกแสมหรือกงกลางที่เรียกว่าต้นปีปีทำให้เพี้ยนเสียงมาเป็นพีพีในปัจจุบันครับ
เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ ทริปนี้เราจะไปแบบจอยทริปนะครับ เดี๋ยวจะมีรถมารับที่โรงแรมครับ ซึ่งการเดินทางของเราวันนี้ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีถึงเกาะไม้ไผ่เป็นที่แรกครับ สำหรับที่แรกของเราวันนี้ก็คือเกาะไผ่หรือเกาะไม้ไผ่ครับ ก็จะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ของปูเสฉวนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงชายหาดของเกาะไม้ไผ่กันแล้วครับ หาดที่นี่ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เป็นหาดทรายสีขาวน้ำใสเดินแล้วนุ่มเท้ามาก ที่เรียกว่า
เกาะไผ่เพราะว่าแต่ก่อนนะครับเกาะแห่งนี้เนี่ยจะมีต้นไผ่ค่อนข้างเยอะ แต่เมื่อสถานการณ์ช่วงที่มีสึนามินะครับทำให้ต้นไผ่เนี่ยตายและก็เสียหายไปเยอะเหมือนกัน
สำหรับค่าเข้าอุทยานก็ศึกษาตามป้ายที่ติดประกาศไว้ครับ เดี๋ยวเราไปดูชุมชนปูเสฉวนกันก่อนดีกว่าครับทุกคนอีกจุดที่น่าสนใจก็จะเป็นหาดที่มีรากไม้รูปร่างต่างๆครับ เผื่อเพื่อนๆมาจะได้มาถ่ายรูปกันที่จุดนี้ครับ บนเกาะก็จะมีร้านสวัสดิการนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำและที่สำคัญมีเจ้าถิ่นตัวนี้ด้วยครับเราใช้เวลาอยู่บนเกาะไผ่เพื่อชมธรรมชาติและก็จุดต่างๆแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปที่จุดต่อไปกันครับจุดที่สองก็คืออ่าวโลซามะ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของอ่าวมาหยาครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดดำน้ำดูปะการัง ซึ่งอ่าวโลซามะก็จะอยู่ใกล้ๆกับพีพีเล ซึ่งจะมีที่พักให้นักท่องเที่ยวเช่นกันครับ ที่นี่ก็จะเป็นจุดดำน้ำจุดแรกของเราครับ สำหรับจุดดำน้ำจุดแรกของเราวันนี้ก็เจอหมึกกระดองด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูปลานิโมกันต่อครับเราใช้เวลา สามสิบ นาทีในการดำน้ำที่นี่ เดี๋ยวไปต่อกันที่จุดต่อไปครับ ที่ที่สามก็คืออ่าวมาหยาครับ ซึ่งจะโด่งดังมาจากหนังเรื่อง The Beach ทำให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลก จึงทำให้แต่ละปีนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะ และที่สำคัญทำให้เกิดความเสียหายกับปะการังโดยการทิ้งสมอเรือหรือว่าเหยียบปะการัง ซึ่งเป็นเหตุทำให้อุทยานต้องปิดอ่าวประมาณ สิบ ปีมาแล้ว ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่มาอ่าวมาหยาได้เฉพาะถ่ายรูปบนเรือเท่านั้นครับในช่วงน้ำลดเราก็สามารถเดินไปด้านหลังของอ่าวมาหยาซึ่งจะเป็นอ่าวโลซามะครับ จุดที่สี่ของเราคือเปเรลากูน เปเรลากูนก็ได้ชื่อว่าเป็นมรกตแห่งท้องทะเลอันดามันของจังหวัด Krabi ครับ อ่าวปิเละลากูนก็เหมือนอ่าวมาหยาครับ คือไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวลงไปเดินบนชายหาดและเล่นน้ำบริเวณนี้ ซึ่งส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็จะได้เพียงแค่ชมบรรยากาศและก็ถ่ายรูปบนเรือครับ ที่อ่าวปิเละลากูนน้ำจะใสสามารถมองเห็นพื้นทรายใต้ท้องน้ำได้เลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นภูเขาหินปูนทั้งนั้นเลยครับ เหมือนเหมือนกับอ่าวมาหยา และก็ที่อื่นๆของหมู่เกาะพีพีครับ นอกจากวิวที่สวยงามน้ำที่ใสของปิเละลากูนแล้ว ที่นี่ก็เป็นจุดดำน้ำดูปะการังได้เช่นกันครับ เตรียมตัวดำน้ำดูปะการังกันได้เลยครับทุกๆคน เราจะใช้เวลาในการดำน้ำที่นี่ทั้งหมด สี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรให้เราชมกันบ้างครับ ที่นี่จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาดำดูปะการังและก็ดูสัตว์ต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยจะใสกว่าจุดดำน้ำโลซามะครับ ที่ปิเละลากูนเราก็สามารถเจอน้องนีโม่ได้เช่นเดียวกันครับ วันนี้โชคดีครับเพื่อนๆเราเจอปลาสิงโตด้วยครับ และเจอปลาไหลมอเล่ด้วยเช่นกันครับ เราก็ได้เวลาเดินทางไปที่จุดต่อไปแล้วครับเพื่อนๆ จุดที่ห้าของทริปก็คืออ่าวลิงหรืออ่าวโยงกาเสมครับ
ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอ่าวโละดาลัมหรืออ่าวต้นไทรครับ
ที่นี่ก็จะเป็นที่อยู่ของลิงแสมความสามารถพิเศษของลิงที่นี่ก็คือว่ายน้ำได้ครับ เสร็จแล้วเราเดินทางไปต่อที่จุดที่หกก็คือถ้ำไวกิ้งครับ ซึ่งภายในถ้ำก็จะเป็นรูปสีประวัติศาสตร์มีทั้งรูปช้างรูปเรือต่างๆด้วยครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นฝีมือของโจรสลัด และในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในหลวงรัชกาลเก้าเคยเสด็จประพาสมาที่นี่นะครับ ให้พระราชทานนามใหม่ว่าถ้ำพญานาค เพราะมีก้อนหินคล้ายกับเศียรพญานาคครับ และจุดสุดท้ายของเราก็คือพีพีดอนครับ จะเป็นที่เราต้องมาทานมื้อเที่ยง และก็พักผ่อนก่อนที่จะเดินทางกลับฝั่งครับ ซึ่งพีพีดอนเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะพีพี มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร ที่พีพีดอนก็จะเป็นศูนย์กลางทางการค้าและธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทต่างๆครับ
เกาะพีพีดอนเคยเป็นเกาะที่มีชายหาดสวยติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกด้วยนะครับเพื่อนๆ
ส่วนมื้อเที่ยงวันนี้เราก็จะแวะมาทานมื้อเที่ยงกันที่โรงแรม พี พี Cliff Beach Resort ครับ ซึ่งด้านหน้าของโรงแรมก็จะมีซุ้มน้ำบริการนักท่องเที่ยวที่ต้องการซื้อพวกชากาแฟและก็เครื่องดื่มต่างๆครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลากลับฝั่งกันแล้วครับทุกคน บ๊ายบายสำหรับทริปเกาะพีพีนะครับเพื่อนๆทุกคนและพบกันใหม่ในทริปต่อไปครับ ขอบคุณครับ จุดนี้ก็คือทะเลแหวกและเกาะปะดะที่เราไปในทริปที่แล้วครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดแชร์และกดไลค์ช่อง PAW YOCATION TRAVEL ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปดีๆกับ PAW YOCATION TRAVEL นะครับทุกๆคนขอบคุณครับ